จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะมีเขาเรียกว่ามาตรการเริ่มเปิดประเทศนั้นนะคะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจะบอกว่าช่วงนี้นะคะโรงแรมนั้นนะมีความคึกคักเริ่มขยายตัวมากขึ้นแล้วและก็เขาเรียกว่าเตรียมตัวในการที่จะรับนักท่องเที่ยวนะคะที่คาดว่าน่าจะทะลักเข้ามาเมืองภูเก็ตนั้นประมาณ สองแสน คนเห็นจะเป็นได้เพราะฉะนั้นโรงแรมนะคะก็เปิดการทำตัวเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมทุกอย่างนะในการที่เปิดต้อนต้อนรับนักท่องเที่ยวนั้นประมาณ สองหมื่น กว่าห้องโอ้โหเป็นอะไรที่นะตื่นเต้นมากนะคะช่วงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนโรงแรมอยากจะบอกว่าก็เมืองท่องเที่ยวตอนนี้เริ่มที่จะคึกคักมากมายโดยเฉพาะดาภูเก็ต พัทยานะเชียงใหม่และในส่วนของนะเกาะสมุยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้โอ้โหนะคะท่านใดที่สนใจเรื่องการลงทุนนะคะก็ทักทายนะ inbox มาหาครูไอได้นะคะหรือจะเขาเรียกว่าจะปรึกษานะคะว่าช่วงนี้โรงแรมที่ไหนกันนะที่สามดาวสี่ดาวห้าดาวและราคาที่เขาเรียกว่าสามารถจับต้องได้และเป็นอะไรที่ซื้อแล้วก็สามารถทำกำไรได้ตั้งแต่ซื้อและที่สำคัญคือต่อยอดธุรกิจได้ทันทียินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคราวหน้านะจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะฝากติดตามเพจครูไออสังหาด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดี